ดูเลยขั้นตอนยื่นอุธทร์ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์บัตรคนจนใหม่ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงให้ทำตามนี้ดูด่วนสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะดูเลยขั้นตอนยื่นอุธทณ์ ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องดำเนินการให้เสร็จภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้กระทรวงการคลังชี้แจงขั้นตอนการยื่นอุดธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี2565เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนโดยผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติ สามารถยื่นอุดทรได้ตั้งแต่วันที่1มีนาคมถึงวันที่1พฤษภาคม2,566สามารถดำเนินการผ่าน2ช่องทางดังนี้ 1. ยื่นอุทธรผ่านออนไลน์ที่เว็บไซต์ https://www.mof.go.th/ หรือ https://www.welfare.mof.go.th/ ได้ตั้งแต่เวลา6นาฬิกาถึง23นาฬิกา ของทุกวันโดยมีขั้นตอนดังนี้1.1กรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนและวันเดือนปีเกิดแล้วคลิกปุ่มตรวจสอบข้อมูลระบบแสดงผลไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติให้คลิกปุ่มผลการตรวจสอบ1.2กรอกวันเดือนปีเกิดตามที่ระบุบนบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสเลเซอร์ไอดีหลังบัตรประจำตัวประชาชนและคลิกปุ่มยืนยันตัวตน 1.3ให้ผู้ลงทะเบียนตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้และคลิกปุ่มยืนยันการอุดทอน4เมื่อคลิกปุ่มยืนยันการอุดทอนเรียบร้อยแล้วระบบขึ้นข้อความสำเร็จให้คลิกปุ่มตกลง1.5ผู้ลงทะเบียนทิมเอกสารการขออุดทอนโดยคลิกปุ่มทิมเอกสารยืนยันการอุดทอนกรณีที่ผู้ลงทะเบียนไม่ผ่านเกณฑ์นี้สิน ผู้ลงทะเบียนจะต้องพิมพ์เอกสารเพื่อใช้ประกอบการขอแก้ไขข้อมูล 2. ยื่นอุุธรณ์ด้วยตนเองผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้งเจ็หน่วยงานได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครและศาลาว่าการเมืองพัทยา ตามวันและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานทั้งนี้ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติจะต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนก่อนดำเนินการยื่นอุดธรณนกับเจ้าหน้าที่ทั้งนี้เมื่อยื่นอุดธรณนทั้งสองช่องทางแล้วหากต้องการตรวจสอบหรือขอแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมให้ติดต่อที่หน่วยงานตรวจสอบด้วยตนเองหรือเป็นไปตามเงื่อนไขที่หน่วยงานตรวจสอบกำหนดเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง โดยจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่1พฤษภาคม2566นี้สําหี้สำหรับกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาตรวจสอบสิทธิหรือยื่นอุธทธรได้ด้วยตนเองสามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นดำเนินการแทนได้โดยใช้เอกสารดังนี้ 1. สําสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้อง 2. หนังสือมอบอำนาจดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ https// บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ m o f g o t h หรือ https// welfare. m o f go. th 3สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้รับมอบอำนาจพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องสสำเนาบัตรประจำตัวคนพิการพร้อมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องถ้ามีหรือใบรับรองแพทย์ถ้ามี ทั้งนี้จะต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูลและยื่นอุดทรนให้แล้วเสร็จภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคม2 5 6พันเช่นกันสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพ่อแม่ที่น้องทุกทกท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะเพื่อให้พ่อแม่ที่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะขอบคุณค่ะ